สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน น้ำผึ้งเดือนห้าสวนป่าลุงอ้วนอุดรธานี วันนี้ได้เก็บน้ำผึ้งนะครับ วันที่เก้าเมษายนหกแปด เนื่องจากอากาศร้อนสองวันรวงขาดนะครับ รวงขาดก็เลยจำเป็นต้องเก็บนะครับ ก็ได้น้ำ หัวน้ำประมาณ ห้าจุดหก กิโลนะครับ แล้วก็ตัวอ่อนนะครับ หอมๆหวานๆเลยครับ เดือนห้าอากาศแห้งๆ ความชื้นก็จะน้อยนะครับ ก็เป็นเวลาที่เหมาะแก่การเก็บ รวงผึ้งนะครับ เก็บน้ำผึ้งนะครับ เป็นผึ้งธรรมชาติที่ใช้กล่อง
เก้าเมษายนหกแปดครับ
วางล่อไว้นะครับ
รวงขาดได้หลายวันแล้วครับ
ขอบคุณที่รับชมที่ติดตาม
เพิ่งเห็นเมื่อเช้า
มากๆนะครับ หากสนใจก็ทักไปที่เพจ
ดูประชากรเยอะมาก
ผึ้งโพรงป่าและชันโรงสวนป่าลุงอ้วนอุดรธานีได้นะครับ
หลอดนางพญานะครับ หลายหลอดเลย
ในนั้นจะมีรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับน้ำผึ้งนะครับ ไข่ผึ้งฟีโรโมน นะครับ ทักมาสอบถาม ทักมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นะครับ ให้กำลังใจกันนะครับ ยินดีที่จะให้คำปรึกษาแนะนำทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ